ต่อไปนะครับเป็นการแข่งขันชักกะเย่อชายนะครับ ระหว่างสีแดงบานเย็นนะครับ พบกับ เขียวเข้มฟ้านะครับเป็นชักกะเย่อชายระดับสายชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับ รอบแรกนะครับ ทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะนะครับโปรดติดตามรับชมต่อไปนะครับ สีแดงครับสีแดงตอนนี้สีแดง สีแดงกำลังนำอยู่นะครับใกล้แล้วครับใกล้แล้ว ใกล้แล้วครับโอ้สีแดงไล่มาครับไล่มา สีแดงไล่มาสีแดงดึงแดงดึงแดงดึง สีแดงสีแดง สีแดงบานเย็นนะครับเป็นฝ่ายชนะนะครับในรอบแรก ต่อไปเป็น นักกีฬาหญิงนะครับระหว่างสี แดงบานเย็นนะครับพบกับสีฟ้า เขียวนะครับสีฟ้าเขียวแล้วก็แดงบานเย็นนะครับ เริ่มครับอ่าเริ่มแล้วครับตอนนี้ เริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว เอายังสูสีกันอยู่นะครับยังสูสีกันอยู่ครับตอนนี้ เพิ่งเริ่มนะครับสีฟ้าเขียวออกนำอยู่นะครับตอนนี้ฟ้าฟ้าเขียวออกนำครับฟ้าเขียวออกนำ ตอนนี้ฟ้าเขียวออกนำอยู่ ดึงดึง ดึงดึงดึงโอ้ ฟ้าเขียวออกนำอยู่ครับดึง อย่าช่วยนะครับ ดึง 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 เริ่มแรงขึ้นมาครับ เอา สูสีมากครับเดี๋ยว สีเขียวฟ้านะครับ เขียวฟ้านะครับเป็นฝ่ายชนะสำหรับหญิง ดึง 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 ดึงเกี่ยวแรกผู้ใดชนะ ดึง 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 ดึงเอา เอา เอา แดงบานเย็นนะครับเป็นฝ่ายชนะ อ่ารอบที่สอง รอบที่สองเริ่มขึ้นแล้วครับ รอบนี้ฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายชนะครับ แต่ตอนนี้แดงบานเย็นออกนำอยู่นะครับแดงบานเย็นออกนำอยู่นิดนึง อ่าแดงบานเย็นครับแดงบานเย็นมาแล้ว แดงบานเย็นดึงแดงบานเย็นดึง แดงบานเย็นดึง ดึงดึงดึงเอาเอาดึงดึงเอา เอา เสมอบ่เสมอบ่ ว่าชนะสองเทื่อเหรอ ต่อไปจะเป็นคู่ ที่สองนะครับระหว่างสี แสดเหลืองเขียวอ่อนนะครับ พบกับสี น้ำเงินชมพู นะครับ ใครนะครับจะได้ เข้าไป นะครับ สู่รอบต่อไปนะครับ ตอนนี้นะครับดูจากรูปร่างนะครับสีน้ำเงินชมพูนะครับค่อนข้างที่จะได้เปรียบในรูปร่าง นะครับ มีน้ำหนักที่เยอะกว่า นะครับ กรรมการกรรมการกำลังตรวจเช็คนะครับ นะครับดู แบ็คสุดท้ายคนนี้นะครับ สุดท้ายคนนี้ แบ็คสุดท้ายคนนี้นะครับ ดึงดึง ดึง ดึง สูสีกันอยู่ครับตอนนี้ยังนิ่งอยู่ ตอนนี้ยังสูสีกันอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าจับเลยมานี่ออกไปออกไปอย่าจับเลยมาอย่าจับเลยมา ขยับออกไป อย่าเลยเส้นขาวขยับไปขยับไป สีแสด เหลืองเขียวอ่อนนะครับเป็นฝ่ายชนะในรอบแรกนะครับ คู่ที่สองนะครับของ ประเภทหญิงนะครับระหว่างสีแสดเหลืองป .สี่ แล้วก็เขียวอ่อน นะครับพบกับ ฟ้าไอ้น้ำเงินชมพู นะครับ เอออ่านักกีฬารอฟังเสียงนกหวีดนะครับนักกีฬารอฟังเสียงนกหวีดอ่า ดูจากรูปร่างนะครับดูจากรูปร่าง สี เหลืองแสดนะครับค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะครับในรูปร่าง นะครับ เพราะว่ามีนักกีฬาที่ น้ำหนักนี่ครับค่อนข้างที่จะเยอะกว่านะครับ ขอบคุณนะครับโอ้โหได้เปรียบนะครับสีเหลือง
เป็นฝ่ายก้าวขาออกไปให้ได้เพื่อเชือกจะได้ไปด้วยเด้อ
จากน้ำหนักนะครับสีเหลืองค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะครับ คือบอกผู้นี่มานี่ผู้หนึ่งคือบอกมาอยู่พี่ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ใหญ่แล้วผู้ใหญ่ เออ เปลี่ยนเปลี่ยนให้ผู้น้อยเขามาที่ข้างหน้าเออ เอาเอาเข้าไปน้ำน้ำหนักมันจังทวง เรื่องเรื่อง ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย ไปแล้วไปแล้ว เปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้าง เปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้าง มาถึงนักกีฬาชายนะครับ นักกีฬาชาย ขยับมาอีก
ถอยไปอีกหลังสีขาวเห็นไหม
หลังเส้นขาวหลังเส้นขาว ไหนหรอ เอ๊ะว่าแกไม่ใช่เหรอ โอ้โอ้พูดพูดเดี๋ยวต้องพูดมา เอาตัวนี้มาเอาตัวนี้มา เอาตัวนี้มาเออเออ เอามาครับคนแรกอยู่ตรงนี้ จับตรงนี้เออห้ามห้ามเลยสีขาวนะครับโอเคโอเค เอาจับ ห้ามเลยสีขาวห้ามเลยสีขาวเออ อย่าเพิ่งดึงครับ รอบ ที่สองนะครับ เอาเปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัว เอาใกล้จะเริ่มแล้วครับเตรียม เริ่มไปดึงไป เอาเลย เริ่ม เออไปเลยไปไป ไปดึงไว้ดึงไว้ ต่อไปเป็นคู่ชิงชนะเลิศนะครับของนักกีฬาหญิงนะครับระหว่างสี ฟ้า เขียวเข้มนะครับ พบกับสี แสดเหลืองเขียวอ่อนนะครับ คู่นี้เป็นคู่ชิงชนะเลิศ สำหรับ นักกีฬาหญิง นะครับ ดูจากวิเคราะห์จากรูปร่างสัดส่วนนะครับ ค่อนข้างที่จะสูสีมากนะครับคู่นี้สูสี นะครับ น้ำหนักตัวของนักกีฬาก็ ไล่เลี่ยกันนะครับ ต้อง ชิงดำแน่นอนครับคู่นี้ เอาเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วเริ่มแล้วครับ ไปแล้ว เอาดึงดึง ดึง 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 สีเหลือง แสดเขียวอ่อนนะครับเป็นฝ่าย ได้แชมป์ประจำปีนี้ไปนะครับสำหรับ ชักกะเย่อป สี่ นะครับ ไป ดึง สีแสดเหลืองเขียวอ่อนนะครับเป็นฝ่ายชนะ ต่อไปนะครับเป็น รอบสุดท้ายนะครับรอบชิงชนะเลิศของ นักกีฬาหญิงนะครับระหว่างสีฟ้ากับเขียวเข้มนะครับ พบกับ แสด เหลืองเขียวอ่อนนะครับรอบชิงชนะเลิศ อ่าหนูออกมาลูกเออ เออเอา เฮ้ย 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 นั่น เฮ้ย ดึงไปไปดึงดึงดึง ดึง เดี๋ยวแล้ว โอ้โหพลิกล็อกครับพลิกล็อกทีมนั้นปล่อยก่อนครับ โอ้โห พลิกล็อกนะครับโอ้โห ทีมนั้น ทีมนั้นปล่อยเชือกก่อน เขาปล่อยเชือกก่อน
อย่าปล่อยเชือกก่อนนะ
อย่าไปดึงไปเลยเออ แข่งสองในสามนะครับเสมอกันแล้วหนึ่งต่อหนึ่งนะครับเกมนี้เป็นเกมสุดท้ายนะครับทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ จะเป็นม้ามืดหรือเปล่านะครับม้ามืดก็คือ ฟ้าเขียวนะครับ ม้ามืดอ้าว ไป